แท่นวางหินอีกแบบมาแล้วจ้า ใครที่ชอบความเรียบง่ายดูแบบสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติต้องน้องแท่นวางหินแบบนี้เลยค่ะ น้องมีให้เลือกหลายดีไซน์หลายขนาดนะคะ กดเลือกได้ในตะกร้าใต้คลิปเลยค่ะ เอามาลงไว้ให้แล้ว น้องคนนี้ก็จะเหมาะกับหินหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหินกลมหินดิบ ก็สามารถวางน้องได้ทุกรูปทรงเลยค่ะ หินกลมๆก็เหมาะ หินเป็นแท่งๆก็เหมาะ หรือเป็นหินก้อนดิบๆรูปทรงธรรมชาติก็วางได้ น้องรับน้ำหนักได้เยอะ รับน้ำหนักได้ดีเลยล่ะ ในคลิปของเราลูกบอลก็จะเล็กไปจริงๆ น้องสามารถวางลูกบอลที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ เพราะว่าตัวฐานวางของน้องทำมาจากไม้แท้ๆเลยมีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะ จะวางตั้งมุมไหนก็สวย ถูกใจก็กดสั่งได้เลย